วันนี้นะครับผมเราจะมาตัดผมนะครับผมเป็นทรงนี้นะครับผมเป็นทรงนี้ตามแจ็คสันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับกัสอีกแล้วนะครับการกระจายนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะมาตัดผมนะครับผมเป็นทรงนี้นะครับผมเป็นทรงนี้ตามแจ็คสันนะครับผมจะบอกว่าก็คือ two block นั่นแหละก็คือเป็นทรงที่กัสตัดปกตินะครับแต่วันนี้เราจะมาตัดทรงแล้วก็แต่งทรงตามแจ็คสันนะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะอะไรยังไงมันจะรอดหรือเปล่านะครับก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ไว้ให้กันด้วยนะครับทุกคนอุปกรณ์ที่เราจะตัดผมเองวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมกัสซื้อมา195 บาทนะครับเขาจะมีหัวแถมให้แบบนี้เลยนะครับ 4-5 หัวนะครับแล้วก็จะมีเป็นใบมีดแบบโกนหนวดด้วยมั้งอันนี้แล้วก็จะมี ถอนขนรูจมูกด้วยคือถูกมากทุกคน195 บาทนะครับอันนี้การเปลี่ยนเป็นหัวที่แบบเขาแถมมาให้นะครับมีแบบนี้เราเลือกความยาวได้นะครับตัวนี้การเลือกมาเป็น 12M นะครับซึ่งปกติเราแบบ คือยอมรับตรงๆเราไปตัดร้านแล้วบางทีร้านไม่มีร้านไหนที่ตัดแล้วตรงใจเราสักร้านนะทุกคนเข้าใจไหมกันเลยแบบนี่แหละเป็นการตัดผมเองครั้งแรกนะครับมาดูว่าเราตัดผมเองแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงตัดแล้วมันจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดแหละเพราะว่าจะฝึกตัดเองแหละไม่อยากไปร้านแล้วเพราะว่าร้านตัดแล้วแบบ มันออกเยอะเกินไปทุกคนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันก่อนนะครับอุปกรณ์แบ่งผมมียางอย่างเดียวนะครับไม่มีที่แบบคีบอะนะครับแล้วก็เป็นกรรไกรสับนะครับซึ่งกรรไกรสับการมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการจะ สับผมเองนะครับการก็จะมาแบ่งผมก่อนนะครับนี่ ถ้าการเป็นคนที่แบบเอาผมด้านข้างออกเยอะไม่ได้อะแต่ไปร้านทีไรช่างก็คือแบบชอบเอาผมด้านข้างกัดออกเยอะๆทุกคนเข้าใจไหมคือกัดเอาผมด้านข้างออกคือแบบหน้าใหญ่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ขอมัดเลยนะครับกัดไปดูวิธีตัดเขาตัดมาแล้วเขาตัดมาปุ๊บแล้วก็ แบบนี้ตัดมาออกแล้วแบบนี้ตัดออกแบบนี้ มาดูกันว่าอุ้ยกระจกทุเรศมากนะครับ มาดูกันว่ากัดจะตัดได้หรือเปล่าเอาแล้วนะทุกคนเอาแล้วนะ ออกมาเพิ่งตัดมานิดเดียวถามว่าออกไหม เปลี่ยนหัวดีกว่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวดู คือยากนะทุกคน ข้างนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเราไถตรงประมาณนี้ออกนะ ให้มันเป็นดูแบบเป็นดูทูบล็อกอะ ทุกคนมันยากนะเว้ย เห็นไหมอันนี้มันก็จะดูเป็น two block แล้ว แต่ว่า two block แบบไม่เนียน <laughs> เราต้องทำให้มันเนียนนะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะมีประมาณเนี้ย เท่ากันไหม เท่ากันไหมไม่รู้ ปล่อยผมลงก่อน ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน ข้างหลังนี่คือมองไม่เห็นนะ เราก็เป็นการแบบกะประมาณการเอาละกันข้างหลัง พังแล้ว <laughs> ข้างหลังคือพังแล้วมั้งทุกคนป่านเนี้ย อันนี้เป็นเบอร์9นะครับ เดี๋ยวจะมาใช้เป็นเบอร์3ดู ใกล้แล้วนะ ใกล้ความจริง ใกล้ความจริงหรือใกล้พังเอาดีๆ ทุกคนเป็นการตัดครั้งแรกนะ ก็อาจจะแบบ จะไม่รู้เรื่องหน่อย โอ้ <laughs> อุ้ย มันต้องใช้แบบเนี้ย เล็ม คันคอไปหมดแล้วตอนเนี้ย คือเต็มคอไปหมดเลย โอ้ยออกเยอะอยู่นะทุกคน ได้นะทุกคน หรือว่าไม่ได้ ก็ได้อยู่นะ มา เดี๋ยวมาถึงการสับสักหน่อยหนึ่งนะคะ สับกัดจะไม่สับออกเยอะนะคะ เพราะว่าเราตัดผมด้านข้างออกไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว กัดก็จะมาสับเป็นแบบ ผมหน้าออกหน่อยนึง โอเคนะครับทุกคนก็ตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เอาด้านข้างออกแบบนี้นะครับผมเหมือนพี่แจ็คสันเลยนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือทรง two block นะครับทุกคนอันนี้เป็นการตัดครั้งแรกของกัสก็อาจจะแบบ เละๆบ้างแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะครับก็จะได้มาทำคลิปอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับทุกคนอาจจะ ไม่ถูกใจคนดูแต่ว่าถูกใจคนทำนะครับ <laughs> นะครับทุกคนสำหรับวันนี้กันไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กันไปแล้วเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับนี่นะครับคลิปต่อจากนี้ไปก็จะได้เห็นเป็นทรงผมนี้แหละนะครับถือว่าโอเคนะกัสชอบนะครับทรงผมนี้กัสชอบนะครับโอเคบ๊ายบาย